เหลือขวดกับหลอด เอาไปทำอะไรดีนะ ลองดูนะว่ามันจะเป็นยังไงนะหลอดของเราแม่ปุ๋ยไม่ได้แตะเลยนะ หลอดหมุนเองได้
YimYam TV
อืม ดื่มน้ำหมดละ เหลือขวดกับหลอดเอาไปทำอะไรดีนะ อ๋อคิดออกแล้วไปทำอย่างนี้ดีกว่าไปเร็วไปเร็วไปเร็ว และนี่เลยค่ะสิ่งที่เราจะทำในวันนี้นะคะมีหลอดมีขวดน้ำแล้วก็มีกระดาษทิชชู่นะคะแม่ปุ๋ยจะทำให้ดู อ่ากิจกรรมนี้นะง่ายมากแล้วก็สนุกด้วยค่ะง่ายๆเลยนะเอาหลอดวางบนขวดน้ำ
ของแก้มสามขนาดเลย
อันนี้คือจะทำอะไรคะยังไม่ได้บอกชื่อเลย
ใช่ยังไม่บอกอะถ้าบอกอะจะรู้เลยไงอยากให้เห็นก่อนเดี๋ยวจะบอกนะคะ วางตรงนี้นะ โอเคดูก่อนนะถ้าเด็กๆอ่ะไม่ดูแม่ปุ๋ยเด็กๆก็จะอาจลืมขั้นตอนบางอย่างไปก็ได้นะคะอ่าหนูยิ้มลองใช้มือหนูยิ้ม อย่างนี้ดูสิ อย่างเงี้ย
อ่า
เห็นอะไรไหมไม่เห็นอะไรเลยใช่ไหมหลอดเป็นยังไงหลอดก็อยู่นิ่งๆใช่ไหมคะ เห็นมีอะไรเปลี่ยนแปลงไหม ไม่มีใช่ไหมคะ
อ่าฮะ
อ่า และเดี๋ยวแม่ปุ๋ยจะใช้กระดาษทิชชู่หนูยิ้มลองตั้งแตะดูอย่าชนโต๊ะนะ ต้องนิ่งๆค่ะจึ๊บอย่างนี้ปุ๊บค่อยๆขยับ
อ่า
อ่ะทุกคนลองทำดู มันจะอยู่เฉยๆใช่ไหมคะ แต่แม่ปุ๋ยจะใช้กระดาษทิชชู่นะคะ ถูหลอดอ่ะเด็กๆทำพร้อมกันเลย
โอ้ยไฟฟ้าสถิตไง
เออลองดูนะว่ามันจะเป็นยังไงนะหลอดของเรา ถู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  แรงๆแป๊บนึงค่ะ ถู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 ระวังหลอดหักด้วยนะ อ่ะมาละมาละชึบ
อ่า
เห็นไหมเห็นไหมแม่ปุ๋ยไม่ได้แตะตลอดนะ
ปุย
แม่ปุ๋ยไม่ได้แตะเลยนะ หลอดหมุนเองได้ เห็นไหมเห็นไหม
ว้าว แม่ปุ๋ย
หนูยิ้มไปไหม
ยิ้มได้ไหมลูก
ยิ้มได้ไหม
ตะกี้มันไป
มันไปเหรอ
อ้าว
เอาแล้วนะเด็กๆจะทำได้ไหมนะหนูยิ้มหนูแย้มจะทำได้ไหม
เฮ้ย
อ่ะดูของแม่ปุ๋ยอีกทีนึงเนาะไปไหม เห็นมือแม่ปุ๋ยไหม
ดูนี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแม่ปุ๋ยไม่ได้ทำอะไรเลย เฮ้ยเป็นไงอะหลอดมันหมุนเองได้ค่ะ ลุ้นหนูแย้มอยู่ค่ะ
โอเค
แย้มต้องทำเบาๆต้องแย้มต้องมือไปเร็วๆมือไปเร็วๆมือไปเร็วๆเจ็บมืออย่างนี้เจ็บมืออย่างนี้ใช่ค่ะ
อ่า
เอานะเอ้ยอย่าให้มันอย่าให้หลอดชนมือ
กระดาษขาด
อย่าให้หลอดชนมือ เป็นไงเจ๋งไหม
อ่าฮะเป็นแค่ไฟฟ้าสถิต
เจ๋งไหม อ่าทำไมมันถึงเป็นแบบนั้นน่ะทำไมหลอดมันหมุนได้เพราะว่า เกิดจากไฟฟ้าสถิตนั่นเองตอนที่เราอะใช้กระดาษทิชชู่ถูกับหลอดพลาสติกนะคะไฟฟ้าสถิตก็คือขั้วบวกกับขั้วลบมีปริมาณไม่เท่ากันนั่นเองนะคะเมื่อแบบมันโดนถ่ายเทถ้าสมมติเนาะแม่ปุ๋ยใช้กระดาษทิชชู่ใช่ไหมคะ
ถูจนร้อนแล้วน่าจะใช้ได้
ถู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 อ่าถูถูถูกับหลอดขั้วบวกขั้วลบที่มีอยู่ประจุไฟฟ้าขั้วบวกขั้วลบนะคะมันมันมีไม่เท่ากันมันก็เลยจะเกิดการดูดกับการผลักนั่นเองแล้วแต่นะคะ
ของเยี่ยมเร็วมากพอเยี่ยมถูกจนร้อนเลย
เออเหรอคะ
ติดไหมนะ
ได้ไหมมาดูหนูยิ้มดีกว่า นะ ไปไหมยิ้มไปไหม
ชอบหยุดเอง
เราต้องแบบทำให้มันแบบจะลองวางดู
หมุนไปคนละทางกับ
มันต้องแบบทำหลอดตรงๆมันจะยากตรงที่เราวางหลอดนะคะ มันอาจจะแบบไม่ไม่นั่นกัน
นี่มันตามแล้ว
อย่างเร็ว อย่างเร็ว หมุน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 
ทำไมมันไม่เดินเลยอ่ะ
ตึ๊ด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  ตึ๊ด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 โอ้โหแม่ปุ๋ยยังหมุนอย่างเร็วเลย
นี่ ตะกี้หมุน
เอา <laughs> โอเคสำหรับแม่แม่บ้านไหนนะคะที่อยากจะทำให้เด็กๆว้าวนะก็สามารถไปทำได้เลยนะคะแม่ปุ๋ยเชื่อว่าแต่ละบ้านนะคะจะมีขวดพลาสติกอยู่แล้วนะคะก็สามารถเอามา ดี ไอ วาย เล่นได้นะคะแล้วก็มีหลอดพลาสติกนะคะโอเคสำหรับคลิปนี้นะคะ
แม่ปุ๋ยดูของแยม
โอเค พวกเราขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายไปลองทำกันนะคะ